สวัสดีครับ ผม Visoot Chitsuthipakorn นะครับ วันนี้จะมา พูดเรื่องตู้สีฝัดระบบลมหมุนเวียนนะครับ ตู้สีฝัดระบบลมหมุนเวียน ที่เราเรียกว่าวินเนอร์เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเป็นขนาด 1,500 มิล เมตร50ครับ เครื่องกระเทาะ1เครื่องตั้งข้างบน นะครับ เครื่องกระเทาะ automatic นะครับเป็นรุ่นเซ็ตของมันเนี่ยกระเทาะลงมาอย่างที่ผมเรียนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่า ข้าวกล้องที่ใช้ระบบ pneumatic เนี่ย มันจะออกมาเสมอเป๊ะเท่ากันเป๊ะ แกลบเท่านี้ข้าวเปลือกเท่านี้ข้าวกล้องเท่านี้ลงมาในตู้วิน ตู้สีฝัดระบบลมหมุนเวียนนะครับชื่อเฉพาะมันนะครับ ทีนี้ พอลงมาปุ๊บก็มีตัว กระจายข้าว ดึงให้มันออกเต็มหน้าเลย ไม่น่าสิบที่กว้างมากนะครับมือเราโอบนะครับ ลงเต็มหน้าพัดลมที่เปิด รอบคงที่นะครับ เปิดขึ้นมา เป่าเหมือนม่านนะครับเหมือนตู้ที่ฝัดนะครับ ม่านลงมาเป่าเอาแกลบเนี่ย โค้งติดสแตนเลสไปออก สกรูตัวที่ ด้านหลัง ครับ แกลบนะครับ แล้วก็ข้าวกล้อง ก็จะลงด้านหน้า ส่วนข้าวเม็ดเล็กข้าวเม็ดลีบ ก็จะขึ้นไปสักครู่หนึ่ง แล้วมันจะมี เรียกบันไดปลานะครับ เป็นยาวๆเนี่ยเขาเรียกคอสองนะครับถ้าภาษา ลงสีเรียกคอสอง ก็ไปตกที่ตรงนั้น แล้วก็ไหล ติดกับพื้นลงมา ลงไปที่สกรูตัวกลาง เราเรียกว่าสกรูข้าวเม็ดเล็ก อาจจะมีลำหยาบนิดๆติดมานะครับ เม็ดเล็กแล้วก็ข้าวเปลือกนิดหน่อย ข้าวเปลือกที่ เม็ดลีบอะครับ ก็จะลงตรงนี้ ที่มันลอยไปแล้วก็กลับมานะครับไอ้เม็ดใหญ่นะ มันก็มากับข้าวกล้องอยู่แล้วไอ้เม็ดกระเทาะมั่งครึ่งซีกมั่งเม็ดเขียวอันนี้ครับ มันจะ ไปโดนบันไดปลานี่แหละครับแล้วก็กลับมาที่สกรูตัวกลาง ครับตัวกลางเนี่ย ก็จะมีข้าวเม็ดเล็กข้าวลีบ เม็ดเขียวๆนะ แล้วก็จมูกข้าวนิดหน่อย ในเครื่องรุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็ทำออก3รูเนี่ยแหละครับ3รู เข้ารูที่1คือ ข้าวกล้อง บวกข้าวเปลือกเม็ดโต รูที่2เป็นข้าวปลายข้าวท่อนเล็กๆแกบซีก แล้วก็ข้าวเปลือกเม็ดเล็ก นะเราเรียกว่าคอสองนะครับไอ้นั่นแหละคอสองจริงๆ ส่วนครั้งที่3ตัวใหญ่นั่นเป็นแกลบล้วนๆนะครับเพราะมันปลิวข้ามติดหลังคาไปเลยพุบลง นี่คือ system ของมัน ระบบต้องอย่างนี้ คราวนี้ เครื่องมันทำงานดีดีมาก เขาออกแบบมาดีมากเลย คราวนี้ มันไม่ดีตรงไหนแล้วครับที่แล้วก็บอก มีข้าวไปแกบ มีแกบมาข้าว มีข้าวกล้อง ในข้าวกล้องมีแกบมาด้วย ถูกต้องทุกข้อเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ข้าวเปลือกคุณข้างบนน่ะเครื่องกระเทาะคุณน่ะมันไม่นิ่ง ถัง hopper ไม่นิ่ง ข้าวลงมาเดี๋ยวลงมากลงน้อย พอลงมากระเทาะไม่เท่ากันจาก90เหลือ82 85พอยางสึกไปมากๆลมไม่ได้ชดเชยอ้าวเหลือ70คือ input แปรปรวนครับ input คือขาเข้านะครับ ข้าวเปลือกข้าวกระเทาะแล้วเนี่ยข้าวกล้องข้าวเปลือก แกลบลำจมูกข้าวลงไปทีเดียว แต่ลงไม่เท่ากัน คราวนี้อะไรเกิดขึ้นครับ เครื่องมันก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับเพราะเครื่องตัวนั้น เราตั้งปรับไว้เลยปรับเลข A เลข3เลข7เลข5ปรับลมมันจะนิ่งเหมือนตู้สีฝัดแล้วครับ มันจะนิ่งตลอดถ้าคุณมาดี ข้าวเปลือกมาดีหินยางมาดี ตู้สีฝัดจะคัดได้ดีมากๆเลยครับ แล้วตู้สีฝัดเราไม่ได้มีตู้เดียวนะครับ โรงนึงมี4ตู้6ตู้ บางโรง8ตู้ มีโรงนึงครับติดตั้ง12ตู้ครับ นั่นแหละครับคือ จุดที่ต้อง ให้ความใส่ใจกับมัน นะครับไปโทษว่าอ๋อตู้ไม่ดีตู้ไม่ดีบางทีก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าข้าวมาลงไปเสมอ นะฮะ แล้วตู้มันวิ่งเท่าเดิมนะครับ สมมุติว่าตู้ A เครื่องกระเทาะตัวนี้ปรับ แบบนี้ เราก็ตั้งตู้สีฝัดแบบนี้ ตู้ B ตู้ C ถ้าเหมือนกันก็โอเคคราวนี้มันมีอีกตู้หนึ่งครับ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา คือเขากลับไง กระเพาะเข้ากลับเนี่ยอันเนี้ยเข้ากลับเนี่ย เข้ากล้องมันจะมีมาด้วย แกบก็น้อย เพราะแกบมันถูกปรับไปรอบนึงแล้ว ตัวนี้นะครับต้องปรับพิเศษครับ นี่ครับคือตู้สีฝัดนะครับ แล้วก็ ตู้สีฝัดมีจุดปรับ หลายจุดครับหนึ่ง เปิดหน้ามาจะเห็นช่อง อันนี้ต้องดูแลหน่อยนะครับ ถ้าเกิด เวลาเครื่องมันน็อกเครื่องมันหยุดข้าวมันไหลลงไปต่อกองข้างพื้นเนี่ย ลมก็เปลี่ยนทิศทางครับ เปิดข้างหน้ามาเลยข้างหน้าเรียบไหมมีช่องอยู่ ประมาณ8ช่องเนี่ย ลมกระจายลมออกมาพัดลมสึกไหมใต้ท้องพัดลมมีแกบหรือเปล่า นี่ครับระบายต่างๆเนี่ย มันสึกไหม โดยเฉพาะสกรูครับ สกรูที่โดนเข้ากล้องทุกวันเนี่ย มันสึกนะครับ เอ๊ะทำไมข้าวมันออกมาน้อย ก็ โอ้สกรูมันเดินช้า มันเดินไอ้โทษทีมันเดินเหมือนเดิมนะครับแต่ใบมันหลอไปสึกไปมันก็ดูดข้าวไปมานะครับ แล้วก็แกลบก็เหมือนกันแกลบยิ่งสึกเร็วเลย แล้วก็ อันนึงนะครับอันตรายมากนะครับไอ้ทางออกแกลบทางออกข้าวเปลือกอย่าเอามือไปจับนะครับ เพราะว่า มันมีสกรูอยู่ข้างใน อย่าเอามือไปล้วงนะครับมันตันและห้ามนะครับ ต้องหยุดเครื่องแล้วไปแก้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีทำเป็นกระจาด แต่เราชอบเรียกกันว่ากระโถนนะครับ ไปรองข้างล่าง บางที่ก็ทำต่อเชื่อมเลย ต่อเชื่อมเลยเดี๋ยวผมมาสู้ ทำห่างสัก เป็นกรวยเนี่ย แต่เป็นกรวยนะไล่ข้าวมันลงไปให้มือเรา จับได้ครับมีแหว่ง ตัดแหว่งสักนิดนึง ให้เรา เอามือไปล้วง ได้ หรือต่ำหน่อยก็โล่ไปลองได้ ผมว่าดีนะครับแล้วเราก็เห็นด้วย ว่าข้าวกล้องมาแล้ว นะลง ไอ้ hopper เนี่ยกระจาดเนี่ย เราก็เห็น เราก็กระโล่ไปลองอย่ามือไปลองขอร้องเอากระโล่ไปลองปุ๊บมาฝัดดูเขากล้องดีแต่หูข้าวอยู่ ก็เราก็สบายใจ ตรงนี้มีแกบไปฝัดดูเอ้า มันทำไมมีปลายข้าวมาเล็กๆเราก็ต้องไปปรับ ใช่ไหมครับไม่ใช่ ต่อเชื่อมเลย ก็ไม่รู้จะดูตรงไหนครับ ดูเอาพุทไม่ได้อะ แล้วมันก็ต่อนี่เสร็จลงข้างล่างไป ข้างล่างก็สกรูดึงไปเลยแกบรวมไปแกบ ไปถึงก็ไปลงโรตารี่เป่าออกหลังบ้านขึ้นยุ้งเฉยเลย ไม่เห็นเลย ว่าแกบมีปลายไหมมีลำไหมไม่เห็นเลย นี่คือการวิธีติดตั้งนะครับ ส่วนข้าวกล้องก็เหมือนกัน ข้าวกล้องโอ้แกบเยอะไปกวนตะแกรงโยกอีกแล้วแกงโยกก็ปวดหัวอีกแล้ว นะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ก่อนลงตะแกรงโยกเนี่ย ถ้าติดซิกแซกสัก ฟุตหนึ่งเนี่ยสัก50 เซนเนี่ยนะ ดูดแกบเบาๆเหมือนกับ รุ่นกวางตุ้งอย่างเงี้ยนะ เขากล้องมามันมีแกบซิกๆมานะครับ เราดูดเบาๆนะครับ โอ้โหตะแกรงโยกจะขอบคุณคุณเลยครับเพราะมันเอี่ยมมันลงง่ายไม่ตัน แกบฟางเล็กๆอะไรเนี่ย เราดูด พวกแกบเศษแกบ นะลำหยาบ ที่มันไปทำให้ตะแกรงโยกผีเสื้อมีปัญหา ตะแกรงโยกเทเบิลก็มีปัญหาครับถ้าแกบไปก็จอดครับ นี่นะครับคือ สิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่ ช่างรุ่น กวางตุ้งรุ่น ปรมาจารย์เนี่ย ทำไว้ เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องยิงสีนะครับ ไม่มีตู้วินนะครับ ถ้าขืนปล่อยปั๊บไปแกบหลังบ้านเลยครับ นี่ครับคือตู้สีฝัด ระบบปิดลมหมุนเวียน ก็ถ้าไม่เข้าใจโทรมาถามได้ครับ ผม มีทีมตอนนี้เรา จัดทีมขึ้นมาครับหลังจากโควิดผ่านไปแล้วเนี่ย ถ้าท่านโทรมาบอกว่าเฮียวิสุทธ์ครับ ผมอยากจะให้มาดูแลสุขภาพ ตู้วินผมหน่อยเครื่องกระเทาะผมหน่อย ตะแกรงโยกผมหน่อย ยินดีครับ เราจะไปดูไปตรวจสอบแล้วก็แนะนำว่าจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างนี้แหละครับ ก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงลูกน้องนะครับถ้าซ่อมแล้วก็ซ่อมแล้วปัจจุบันผมเนี่ย ยนต์พอดีแล้วเนี่ย ขายอะไร มากขึ้นนะครับ เราได้รับเป็นตัวแทน ตะแกรง หินแนวตั้งเนี่ยครับ VTA Vista เนี่ยครับ จากผู้ผลิตรายใหญ่ประเทศจีนนะครับ กากเพชรเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ตะแกรงเนี่ยมีทั้งสแตนเลสทั้งเหล็กชุบแข็งรับประกันคุณภาพแตกฉีก เคลมฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขครับ นะครับเรื่องตู้สีฝัดวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพูดเมื่อวานพูดแล้วนะครับเรื่อง ตะแกรงโยกปีกผีเสื้อ นะครับก็ ตู้สีฝัดเนี่ยครับ ทำให้ โรงสีทันสมัยขึ้นเยอะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือลดปัญหา มลภาวะ สิ่งแวดล้อมข้างๆบ้านนี่แหละครับ สมัยก่อนเราใช้ตู้สีฝัดใช่ไหมครับเป่าปุ๊บออกไปเลยท่อ ขนาด16นิ้วออกหลังบ้านเข้ายุง พอยุงเต็มก็ฟุ้ง จบข่าวครับ ชาวบ้านเขาก็ ร้องเดี๋ยวนี้นักร้องเยอะนะครับ ใครๆก็ร้องคาราโอเกะได้นะครับ มีคลิปเนี่ยถ่ายรูปส่งกิ๊กจอดเลยครับ คราวนี้พอมันเป็นตู้สีฝัดระบบปิดลมหมุนเวียนเนี่ย ข้าวแกลบเนี่ยมันออกมาเราเห็นเลยเราก็โลไปลอง ที่ท่อแกลบเห็นทันทีครับไม่ต้องรอ ว่ามีแกลบไหมเช้าดูเย็นดู อย่างนี้ก็ยังดีครับ นะ แล้ว แกลบเนี่ยถูกสะพายลำเลียงหรือสกรู นะหรือกระเพาะตักไปถึง ก็ผ่าน airlock rotary นะครับ ป้อนลงมา แล้วก็ใช้พัดลมกระดาษไม่ต้องแรงครับ10แรง ก็พอแล้วเป่า ชุดออกไปที่ ห้องแกบแล้วท่อก็12นิ้วก็พอครับลงสีขนาดใหญ่ๆนะครับจริงๆ10นิ้วก็พอ โอ้10นิ้วลำเลียงชั่วโมงเป็น10 ตันแล้วครับ แล้วท่อใช้ใยหินนะครับ ไม่ต้องใช้ท่อเหล็กนะครับ10 ปีก็ไม่ทะลุครับ เพราะมันไม่มีข้อเลี้ยวข้อศอก แล้วก็ห้องแกบคุณก็สะอาด เพราะว่าแกลบไปเนี่ยไปที่ท่อห้องห้องก็มีรูระบายนะข้างล่างก็เป็นระบบลมแล้วเดี๋ยวนี้ทันสมัยมาก รถพ่วงใหญ่ๆพอจอดปั๊บ โชเฟอร์ก็โยกแฮนด์วาปุ๊บ แกลบก็ลงตามแนวรถเลย ครับเดี๋ยวนี้โรงสีทันสมัยไปเยอะครับ นะฮะ ก็หลังจากโควิดแล้วนี่ ก็ลองมาทบทวนหน่อยนะครับว่าจะปรับตรงไหนอย่างไร ครับไม่ต้องสีเยอะครับ สีเอาดีพอดีนะครับ นะฮะ โรงสีเราใหญ่จริงแล้วก็สีมันชั่วโมงน้อยลง นะครับแล้วก็การค้าขายก็เปลี่ยนไปนะครับ มีเรื่องเล่าเล็กๆเดี๋ยวเล่าต่อครับขอบคุณครับ